ปราการศิลา ปราการศิลา ไปกัน เสียงอยู่ไหนวะ เสียง โอเค ไป
Fury! Quick and lethal. Don't mind if I do.
ได้มาก็ดีเลย ไปครับ เคลียร์ให้หมดทั้งแมป เดี๋ยวค่อยไปเจอ บอสใหญ่ ถึงจะดูคุ้ม นานๆได้เจอที ไป หลงทาง หลงทาง อ้าว กลับมาที่เดิม เออ มีบีดด้วยเหรอ มาสิ เข้าบีดนะครับ อ่า แล้วตรงไหนมันจะเป็นทางโล่งๆใหญ่ๆใช่ไหม โอเค เอาที่เหลืออยู่ตรงนี้ หมดแล้วเหรอ ตรงนี้อีก โอเค มา มีอีกไหม
Fury!
หมดแล้ว หมดแล้ว อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งกลับ ไม่ อ่า เก็บของก่อนครับ เก็บของก่อน เก็บของก่อน
That's quite nice.
มีแค่นี้เหรอ โอ้โห โคตรไม่คุ้มเลย ห้องตันอีก อ่ะ แมปนี้ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้มาเจอกับบอสของ แอค สามนะ อ๋อ ไปทางไหนเนี่ย อ่ะ โอเค มีอีกไหม มา ทางตรงแล้วกัน ช่างมัน อ่ะ ทางตรงยังตันเลย โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ข้างล่างให้หมดก่อนนะครับ อ๋อ คือผมไม่ชอบเห็นตัวเลขห้าสิบอ่ะ <laughs> อ่า ขอเคลียร์ให้หมดก่อน โอเค อันนี้คือสุดท้ายยังเคลียร์นี้ อ่ะ ต่อไปก็หมดแล้ว ยังไม่หมดนะ แต่ว่าเราจะไปแล้ว <laughs> ใครที่เล่นแบบนี้แล้วมันมืดนะ ผมแนะนำว่าไปหาของที่มันบอกว่า ระยะอะไร รัศมีแสงอะเพิ่มขึ้นสักเยอะๆหน่อย มันจะให้เราแบบสว่างมากขึ้น แต่ของผมไม่ได้ใส่ไปเลยนะครับ ก็เลยเป็นมืด เน้นยิงสุ่มเอา ไม่ต้องแบบประชงประชิดอะไร ยิงสุ่มๆไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวก็ตายเองแหละ
Storming arrow!
โอเค นั่นแน่พุ่งมาแน่ นี่ไหมมาแต่ถ้าไม่คิดอะไรนี่ก็จบได้เลยนะเนี่ย ผ่านด่านนี้ก่อนงั้นเราไปเจอบอสดีกว่านะครับ ไปตรงนี้ไหมเฮ้ย เห็นเสียงไม่ได้ เห็นเสียงไม่ได้ ขอหน่อย เอ้า มันไม่ตายอะเราอะ <laughs> เออ ยิงตั้งหลายนัด ไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ อ่า โอเค ขึ้นบอกละ บอส ทำไมมีสองตัว เห็นไหม อ๋อ เป็นหุ่น ตัวหนึ่งเป็นหุ่น ตัวหนึ่งเป็นคนขับ โอเค โอเค ตกใจหมด <laughs> ว่าจะยากขึ้นอีกแล้ว
Fury!
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงห้องนั้นเราต้องเก็บหัวกะโหลกให้ครบก่อน แล้วไปอยู่อะไรตรงที่แรกๆอ่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เสียเวลา เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวาร์ปไปได้ เดี๋ยวเราหา checkpoint ก่อน เคลียร์ครับ เคลียร์ คนอื่นอาจจะเคลียร์เร็วกว่านี้ครับ แต่ว่าเรา คือของที่หามาได้แต่ผม ไปไอ้นี่นะ ผมหาแล้วผมก็พยายามที่จะไปตีของแล้วก็ขายเองอ่ะ ไม่เคยแบบ ซื้อนั่นซื้อนี่ใช้เงินซื้อ ไม่ใช่แนวอ่ะ นี่ ทุกอย่างที่ได้มานี่คือ ตีของขายเอง <laughs> อันไหนดีผมก็ว่าดีอ่ะ <laughs>
Don't mind if I do.
คือแบบถ้าเป็นของสายอื่นผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนมันมีราคา แต่ถ้าเกิดเป็นสายที่ผมเล่นอยู่ผมรู้มีราคาผมทำขายทันทีเลย <laughs> อ๋อ ตรงนี้ไม่มี ไปอันบน โอเคมา คราวนี้เหลือตัวเดียวคือข้างล่างนะครับ ซึ่งเราจะไปที่นี่ checkpoint แต่เราจะย้อนกลับมาตรงนี้ก่อน ไงล่ะ ไปเก็บไอ้ตัวนั้นก่อน หัวกะโหลกข้างบน
Fury!
เห็นไม่ได้ เห็นไม่ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าเดินกลับสิ โอเค ครบแล้ว อันนี้ก็ไปตีบอสครับ จะให้เก็บหมดทุกตัวมันก็กระไรอยู่เนาะ แต่ก็เก็บเลยแล้วกัน <laughs> พอแล้วพอแล้ว อืม เราจะไปที่ checkpoint นะครับ เพื่อที่จะ warp ไปหน้าห้องบอสเลย ปึ๊บ และนี่คือบอสครับ
So, at the eve of the end,
ดอยานี ในที่สุด
the demon of Atzoatl has finally come
ในการที่ใกล้ ถึงจุดจบอสุรกายแห่ง เอ็กโซแอด
for me.
ก็มาจัดการข้าเสียที เฮ้ย ทำไมโดดหนีได้อ่ะ อ่ะ ไม่ได้แล้วดิ ลูดดิ
I can't give up. I must save my people.
เฮ้ย ประกอบร่างแล้วเหรอ อันนี้เขาบอกว่าให้กินฝั่งขวาไว้นะครับ
I will succeed! Let's see.
You've abandoned
Unexpected.
I'm out of mana.
But not critical. I plan for every contingency.
อ่ะ รวดเร็ว นี่สายเรา อ่า มันก็จะ drop ชิ้นส่วนได้มาสองอันเลยนะครับ ชิ้นส่วนวิกฤตศึกก่อนนะครับ ได้มาสองอันเลยถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็อันนี้คืออะไรนะ ปราการศิลา